สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซัดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันจันทร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่ เลือกมาฝากแฟนๆกัน1คู่นะครับเป็นเกมฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับระหว่างราโยบาเยกาโน่นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอลเช่เอลเช่นี่ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ5นัดหลังสุดนี่ไม่ชนะใครนะครับเสมอ1แล้วก็แพ้ถึง4เกมนัดล่าสุดนั้นไปเยือนบาร์เซโลนาแพ้ไปขาดลอยนะครับ0-3ส่วนราโยเองช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันนะครับแพ้มา4เกมติดแล้วนะครับนัดล่าสุดนั้นไปเยือนบิลเบาแพ้ไป2-3แต่ว่าถ้าดู องค์ประกอบโดยรวมนะครับดูตัวผู้เล่นดูฟอร์มก็ต้องบอกว่าราโยเหนือกว่านะครับวันนี้ราโยสภาพทีมอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ว่าตัวหลักๆในแนวรุกนะครับอย่างอันบาโลกาเซียนะครับออสการ์เตโคนะครับรวมถึงเซโกกาเมโยอีซี่ปาลาซอนยังพร้อมลงสนามทุกคนนะครับในขณะที่เอลเช่วันนี้ไม่มีกอนซาโลแบดูนะครับหน้าเป้าใช้ลูคัสโบเย่คู่นี้ราโยเกตบอลดีกว่าและก็ได้เปรียบเล่นในบ้านฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ช่วงวันนี้ราโยบาเยกาโน่น่าจะใส่ทีมเวิร์กแล้วก็แนวรุกที่เฉียบคมกว่านะครับบทเอาชนะเอลเช่ได้สำเร็จแฮนดิแคปเปิดมาค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับ 0.75 แต่เชื่อว่าเจ้าบ้านไม่น่าพลาด3คะแนนเต็มในวันนี้นะครับดังนั้นวันนี้เชียร์ ราโยบาเยกาโน่ไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ